ถ้าอยากรู้ว่าเหตุผลใดนะคะ ที่ผู้ชายอิตาเลียนนะคะ ถึงเลือกผู้หญิงไทยมาเป็นเมียนะคะ อย่าลืมเข้าไปเบิ่งคลิปนี้เลยค่ะบ่พลาด สวัสดีค่ะ มาพ้อกันอีกแล้วเนาะค่ะเนาะกับช่อง Keetar Studio นะคะมื้อนี้นะคะตาก็จะมาตามที่ได้บอกไว้จากคลิปที่แล้วนะคะเนาะจากที่ตาได้เว้าในเรื่องของข้อเสียของผู้ชายอิตาเลียนให้ฟังแล้วนะคะเนาะมื้อนี้นะคะตาก็จะมาเว้าเนาะค่ะเนาะว่าเหตุผลอีหยังเนาะค่ะที่ผู้ชายอิตาเลียนนะคะถึงที่จะเลือกผู้หญิงไทยนะคะมาเป็นเมียนะคะหรือให้มาเป็นภรรยานั่นเองนะคะกามื้อนี้นะคะตาก็จะได้รวบรวมนะคะว่ามีอย่างแน่นะคะที่ผู้ชายอิตาเลียนถึงมักผู้หญิงไทยเนาะค่ะเนาะว่าเหตุผลอย่างแน่นะคะ ว่าผู้หญิงไทยถึงมัดใจนะคะมัดใจผู้ชายอิตาเลียนได้นะคะเนาะโอเคนะคะบ่เสียเวลานะคะตาจะเล่าเลยนะคะจะบอกให้ฟังเลยนะคะ ข้อแรกเลยนะคะผู้หญิงไทยนะคะ ตามที่ตาได้สอบถามนะคะ ผู้ชายอิตาเลียนเขาก็บอกว่าหนึ่งผู้หญิงไทยนี่เป็นผู้หญิงที่แบบมีรอยยิ้มนะคะ มีรอยยิ้มที่แบบมีเสน่ห์เนาะค่ะเนาะซึ่งทุกคนนะคะ เมืองไทยบ้านเฮาเนี่ยเป็นมีเสน่ห์อยู่แล้วก็คือในเรื่องของเป็นเมืองแห่งสยามเมืองยิ้มเนาะค่ะเนาะกะการที่เขาเห็นผู้หญิงไทยนี่ก็คือแบบมีรอยยิ้มนะคะสร้างความแบบเฮ็ดจิตใจเขานี่แบบละลายได้เลยนะคะ ก็คือแบบการที่เฮายิ้มนะคะเฮายิ้มแย้มแจ่มใสนะคะ ก็คือเขาจะเห็นแบบว่าน่ารักผู้หญิงไทยสิเป็นคนที่แบบน่าฮักนะคะ เป็นแบบน่าที่จะเอามาอยู่นำจังซี่นะคะ ก็คือมีรอยยิ้มที่สดใสนะคะ ซึ่งบ่ว่าสิเป็นเมื่อยสีล้าปานใดเฮายิ้มจังซี่แหมค่ะ ก็คือมันจะเฮ็ดให้เขามีความรู้สึกว่าอยู่นำแล้วสำบายใจนะคะ อยู่นำแล้วแบบมีความสุขนะคะ อันนี้ก็คือสร้างรอยยิ้มให้กับเขาพร้อมนะคะ ซึ่งคนไทยนี่จะมีนะคะ ซึ่งจะแตกต่างกับผู้หญิงอิตาเลียนเนาะค่ะเนาะผู้หญิงอิตาเลียนนี่เขาจะมีความแบบว่า คือจังสูนอยู่ตลอดเวลานะคะ แบบบ่ค่อยยิ้มนะคะ มีความโกรธอยู่ตลอดเวลา ก็คือผู้หญิงไทยนี่จะชนะผู้หญิงอิตาเลียน ก็คือตรงรอยยิ้มนะคะ อันดับแรกนะคะ ข้อที่1นะคะ อันนี้ก็คือรอยยิ้มสำหรับผู้ใดที่บ่มักยิ้มก็พยายามยิ้มเข้าไว้เด้อค่ะ เพราะว่ารอยยิ้มเฮ็ดให้เฮามีบุคลิกที่น่าฮักนะคะ แล้วก็น่าคบหานะคะ ต่อไปนะคะข้อที่2ก็คือเป็นผู้หญิงที่ผู้หญิงไทยเนี่ยเป็นคนที่แบบจิตใจดีเนาะค่ะเนาะจิตใจดีคิดดีนะคะ คิดดีทำดีแบบเฮาคิดดีกับคนอื่น คือเฮาแสดงออกมาเพื่อที่จะให้เขารู้ว่าเฮาน่ะคิดดีกับเขาแบบนั้นแบบนี้นะคะเฮาคิดดีกับคนรอบข้าง ซึ่งเฮาบ่ได้คิดแบบว่าในสิ่งที่บ่ดีเลยนะคะพอเขามาสัมผัสจิตใจของผู้หญิงไทยนะคะ ว่าเฮานี่มีจิตใจดีน่าฮักนะคะ แบบ friendly ว่าง่ายๆมี friendly มีความเป็นมิตรนะคะ เขาก็เลยมีความรู้สึกแบบว่าผู้หญิงไทยนี่น่าคบหาน่าที่จะ เหมาะที่จะเอามาเป็นเมียเหมาะที่จะเอามาเป็นเพื่อน ที่แบบว่าสามารถคุยกันแล้วก็เข้าใจได้เนาะค่ะเนาะอันนี้ก็คือแบบเป็น คือว่าไงว่าผู้หญิงไทยโดยส่วนมากแล้วจะเป็นคนที่แบบน่าฮักจิตใจดีเนาะค่ะเนาะจิตใจดีแล้วก็ friendly นะคะพูดง่ายๆ friendly ก็คือมาจากข้อที่หนึ่งนะคะก็คือรอยยิ้มนะคะรอยยิ้มของเฮานะคะสร้างเฮ็ดให้จิตใจเฮาดีนะคะแล้วก็มีความเป็นมิตรต่อคนอื่นนะคะ รวมถึงคนอื่นในที่นี้หมายถึงว่าคนอิตาเลียนนะคะ ซึ่งบ่ว่าสิเป็นทั้งผู้ชายทั้งผู้หญิงนะคะเนาะผู้หญิงไทยนี่ มาแบบเฮ็ดให้เขานี่ มีความที่แบบจั่งใดล่ะ สบายใจนะอยู่นำแล้วสบายใจว่าง่ายๆเนาะค่ะเนาะแล้วก็ข้อที่3เนาะค่ะเนาะไปอย่างรวดเร็วข้อที่3นี่ก็คือผู้หญิงไทยนี่สิเป็นแบบถามว่าซีเรียสบ่นะคะซีเรียสแบบ มีความแบบโกรธโมโหอยู่ตลอดเวลาบ่นะคะก็คือพูดตรงๆเลยว่าตามที่เห็นถามว่ามันก็เป็นบางครั้งบางคราวนะคะเนาะที่เฮาจะมีความโกรธมีแบบความซีเรียสในการทำงานแต่ว่าเฮาก็บ่ได้ว่าเฮาสิต้องซีเรียสอยู่ตลอดเวลาใช่ไหมคะด้วยบุคลิกของผู้หญิงไทยของคนไทยแล้วนะคะก็คือสิแบบว่าคือบ้านเฮามันจะอยู่แบบสบายๆเนาะแต่ว่าอยู่นี่เขาสิอยู่แบบเร่งรีบอยู่แบบ สู้ต่อสู้ตลอดเวลานะคะเพราะว่า อันนี้ก็จะเป็นแบบบ่ต้องซีเรียสเนาะค่ะเนาะก็คือเขานี่จะแบบ บ่ซีเรียสบ่ค่อยเคร่งเครียดปานใดนะคะก็คือโดยบุคลิกของผู้หญิงไทยนะคะจะมีความน่ารักนะคะบ่ซีเรียสบ่เคร่งเครียดมากนะคะก็คือ แบบว่าสามารถที่จะ ปรับเปลี่ยนสถานการณ์ได้ดีนะคะก็คือแบบว่าเวลาเราจะเฮ็ดงานหรือเฮ็ด อิหยัง อยู่บ้านอยู่หยังก็ตามนะคะเราสามารถที่จะปรับเปลี่ยนนะคะสถานการณ์ให้มันดีได้ดีนะคะก็คือบ่แม่นว่าเราสามารถที่จะเฮ็ดจากเรื่องที่มันเลวร้ายนะคะเราสามารถที่จะปรับเปลี่ยนให้มันเป็นเรื่องที่มันดีได้นะคะอันนี้ก็คือแบบว่าเขาก็แบบถึงนะคะในความอดทนนะคะในความอดทน ต่อไปนะคะข้อที่4นะคะผู้หญิงไทย เป็นหยังเขาคือมักผู้หญิงไทยนะคะอันข้อนี้ก็สำคัญเลยค่ะ ก็คือสวยถึกและบึกบึนนะคะ ผู้หญิงไทยนี่สวยถึกและบึกบึนคำว่าสวย สวยในที่นี้บ่ได้ว่าหน้าตาต้องสวยขาวหมวยเซ็กซี่บ่แม่นเด้อค่ะ สวยในที่นี้หมายถึงว่าเฮาสวยจากจิตใจก็เป็นส่วนหนึ่งเนาะค่ะเนาะคำว่าสวยจากจิตใจก็คือเฮาคิดดีทำดีนะคะ มาจากข้อที่2เฮาจิตใจดี friendly มันก็ถือว่าเป็นสิ่งที่สวยต่อเฮาแล้ว ในรูปร่างของเฮาถึงแม้ว่ารูปร่างเฮาจะบ่สวยแต่จิตใจเฮางามเฮาก็งามได้เนาะค่ะเนาะบ่ต้องไปห่วงว่าโอ้ยเฮาบ่สวยเฮาบ่ผิวบ่งามบ่หยังซี้นะคะก็คือเฮาบ่ต้องไปคิดหยังหลายขอแค่ว่าเฮาเฮ็ดดีทำดีจิตใจดีนะคะ คือฝรั่งเขาก็ฮักแล้วเนาะค่ะเนาะกะสวยถึกและบึกบึนในที่นี้ก็หมายความว่าเฮานี่มีความอดทนเฮ็ดอีหยังก็มีความตั้งใจเนาะค่ะเนาะตั้งใจเฮ็ดงานเฮ็ดการสินะคะ คือว่าง่ายๆว่าผู้หญิงไทยมาอยู่นี่บ่ได้ว่ามาอยู่ซื่อๆเนาะค่ะเนาะมานี่เขาก็ต้องมาเฮ็ดงาน มีความอดทนขยันนะคะ หาเงินมาด้วยน้ำพักน้ำแรงของเจ้าของนะคะ คือจังขอที่ตาได้เว้าไปนะคะในคลิปข้อดีของผู้ชายอิตาเลียนเนาะค่ะซึ่งว่าผู้หญิงไทยนี่ก็คือเวลาเขาไปหาเงินมาได้นะคะเขาแทบจะบ่ค่อยจะเอาเงินนำเมียมาใส่นะคะ ส่วนมากแล้วผู้ชายเขาจะเอาเงินให้แต่ว่าให้หลายให้หน่อยก็แล้วแต่บุคคลเนาะค่ะเนาะสำหรับเฮาแล้วเฮาต้องมีความบึกบึนอดทนเนาะค่ะเนาะที่จะอดทนทุกอย่างแหละค่ะเพราะว่าเฮามาอยู่ต่างบ้านต่างเมืองเนาะเฮาก็ต้องมีความอดทนอดทนทุกอย่างแหละค่ะญาติพี่น้องเฮาก็บ่มีอยู่นี่เนาะค่ะเนาะเฮาก็บ่ฮู้ว่าเฮามาอยู่นี่เฮาสิมีความเป็นแบบใดแต่ถามว่าแต่ละคนก็ต้องมีความอดทนอยู่แล้วเนาะค่ะเนาะก็คือสำหรับผู้ใดที่กำลังคุยกับแฟนฝรั่งหรือจังใดเนาะค่ะเนาะก็ให้ข้อนี้นะคะก็สำคัญก็คือมีความอดทนเนาะค่ะเนาะอดทนต่อคำเว้าอดทนต่อคำดูถูกบางครั้งเนาะค่ะเนาะบางครั้งเฮาก็มีคนดูถูกเข้ามาจังซี่นะคะเฮาก็ต้องมีความอดทนนะคะ อย่าไปคิดอิหยังหลายเนาะค่ะเนาะอย่าไปคิดอิหยังหลายเอาแบบสบายๆนะคะบ่ต้องซีเรียสเนาะค่ะเนาะแล้วก็ผู้หญิงไทยนี่สิเป็นคนที่มีความรับผิดชอบนะคะ รับผิดชอบในหน้าที่ของเจ้าของนะคะ ว่ามาอยู่นี่แล้วเฮาก็คือต้องดูแลสามีดูแลลูก ดูแลทุกคนเลยล่ะค่ะ ก็คือว่าง่ายๆว่าเฮาก็ต้องดูแลทำอาหารกับข้าวกับปลากับน้ำนะคะ ให้ฮู้จักเวลาว่าเฮาต้องเฮ็ดอันใดอันใดเนาะค่ะเนาะบ่แม่นว่าเอาแต่เจ้าของบ่แม่นว่าเที่ยวอย่างเดียวบ่แม่นว่าใช้เงินอย่างเดียวนะคะ อันนี้คันเกิดว่าเฮามาอยู่จั่งซี้เขาก็บ่มักคือกันเนาะค่ะเนาะอันนี้ก็ฝากไว้เนาะค่ะ ส่วนข้อสุดท้ายนะคะก็เป็นสิ่งที่สำคัญก็คือในเรื่องของ การที่เฮามาอยู่นี่เนาะค่ะเนาะเฮาจากครอบครัวเฮามา แล้วเฮาก็มาอยู่กับเขามาอยู่กับครอบครัวเขาเนาะค่ะเนาะเฮาก็ต้องฮักครอบครัวเขาคือกันเนาะค่ะเนาะคือจังเป็นครอบครัวของเฮาฮักพ่อแม่เขาคือจังฮักพ่อแม่เจ้าของนะคะให้ความสำคัญแล้วก็ให้การดูแลเพิ่นนะคะเนาะเพิ่นก็อายุหลายแล้วจังซี่นะคะเฮาก็ต้องให้ความสำคัญแล้วก็ให้การดูแลเพิ่นเป็นอย่างดีเนาะค่ะเนาะว่าสิเป็นอาหารนะคะ แต่ว่าฝากสะใภ้นะคะ ทุกคนนะคะที่เป็นสะใภ้อิตาเลียน หรือกำลังมีแฟนเป็นคนอิตาเลียนเนาะค่ะเนาะก็อาหารเนาะค่ะส่วนมากการตอบรับจะบ่ค่อยดีปานใดแต่ว่าเฮาก็พยายามที่จะปรับเปลี่ยนให้มันดีที่สุดเนาะค่ะเนาะก็คืออยู่พี้เพิ่นสิบ่ค่อยกินอาหารไทยเนาะค่ะเนาะคันแม่นผู้ใดมีสะใภ้ไอ้ค่ะไปเบิ่งในคลิปวิดีโอ YouTube ช่อง YouTube ของสะใภ้อิตาเลียนนะคะเนาะของพี่ๆเพิ่นก็สิบ่ค่อยกินอาหารไทยนะคะ ส่วนมากบางคนก็จะบ่นมาว่าแม่ย่าอิหยังบ่กินบางทีสามีก็บ่กินอาหารไทยจังซี่นะคะแต่ว่ามันเพิ่นบอกว่ามันกลิ่นแฮงจังซี่นะคะเฮาก็ต้องปรับตัวปรับเปลี่ยนนะคะบ่แม่นว่าเฮาจะเครียดนะคะเฮาก็บ่ต้องเครียดเนาะค่ะเฮ็ดให้มันดีที่สุดเนาะค่ะ อันนี้ก็จะเป็นข้อที่ฝรั่งเขาได้เว้ามาให้ฟังเนาะค่ะเนาะก็จะเป็นทั้งหมดมีอยู่6ข้อนะคะ เขาบอกให้ฟังว่าผู้หญิงไทยเป็นแบบใดเนาะค่ะเนาะตาก็เลยได้รวบรวมมาให้เบิ่งเนาะค่ะ และที่สำคัญนะคะ ผู้หญิงไทยนะคะ ขอฝากไว้เลยว่าเฮามาแล้วนะคะ ขอฝากเรื่องเดียวคือเรื่องเงินนะคะ คือเฮาอย่าคิดแต่เรื่องเงินอย่างเดียวนะคะเนาะเฮาอย่าคิดแต่ว่าเฮาสิมาเนี่ยเฮาสิมาเอาเฮาสิมากอบโกยเอาของเขานะคะ ซึ่งเขาก็คือกันกับเฮานั่นแหละนะคะเนาะเขาก็มีความคิดคือกันกับของเฮานี่ล่ะว่าเขาสิมาเนี่ยเขาสิมาต้มมาตั๋วเฮาบ่เขาสิมาเอาเงินบ่หรือเขาสิมาอยากได้แต่เงินเฮาบ่จังซี่นะคะ อันนี้เขาก็คิดคือกันเนาะค่ะเนาะแต่ว่าเฮานี่เฮามาเฮาก็บ่ได้ว่าเฮาอยากมาสิมาเอามาหยังของเขา เขาก็สิเบิ่งเฮาคือกันว่าเขาก็สิเชื่อใจเฮาได้ส่ำใดเนาะค่ะเนาะเฮาก็พยายามเฮ็ดให้เขาเชื่อใจเฮาได้มากที่สุดแล้วพอเขาเชื่อใจเฮาแล้วนะคะเนาะว่าเฮาบ่ได้ว่าสิมาต้มมาตั๋วมาเอาของเขาแล้วมื้อนึงเขาก็สิเอาให้เฮาเองเนาะค่ะเนาะโดยที่เฮาบ่ต้องขอเขาด้วยซ้ำไปเดี๋ยวเขาก็สิให้เฮาเองเนาะค่ะเนาะกะมื้อนี้นะคะก็ขอฝากเพื่อนๆพี่ๆสุผู้สุคนเนาะค่ะเนาะที่เขามาเบิ่งช่อง Keetar Studio นะคะกะหันเกิดว่ามักคลิปนี้นะคะ หรือมักช่อง Keetar Studio นะคะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะ แล้วก็กดติดตามไว้นะคะ เพราะว่าสิบ่ได้พลาดคลิปต่อๆไปสำหรับใบคลิปต่อไปเนาะค่ะตาก็จะมาบอกให้ฟังว่าสะใภ้อิตาลีนะคะ หรือสะใภ้ผู้หญิงไทยนะคะ ที่อยู่ในประเทศอิตาลีเพิ่นเฮ็ดงานอีหยังแน่เนาะค่ะเนาะตาก็จะมาบอกให้ฟังว่างานอีหยังแน่ที่เฮาจะสามารถมาเฮ็ดได้อยู่ในอิตาลีเนาะค่ะเนาะเดี๋ยว พ้อกันคลิปหน้าค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ต้องลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ